สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดราคาถูกราคาไม่แพง ที่สำคัญคันนี้ไม่ควรพลาดเลย เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยม ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด เจ็ดจุดห้า ตันอยู่นะครับผม คันนี้นะครับผมรีบซื้อรีบจับจองได้เลย คันนี้มาในรูปแบบหลังคา Offset Boom แท็กเหล็กใบมีดบุงกี สภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียว KOBELCO เอส เค เจ็ดสิบห้า ยู อาร์ นั่นเอง บุงกีเดิมๆนะครับ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ ฟันสีซีกหน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนนะครับผม บุงกีสภาพสวยสามารถใช้งานได้ยาวเลยทีเดียว บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น หก ล้อหรือ สิบ ล้อได้เลยนะครับ ลูกค้าก็เป็นไซส์ขนาดที่ กระทัดรัดคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งานใช้งานในเมืองบอกได้เลยว่าใช้งานดีเยี่ยมเลย บูมอาร์มตัวนี้นะครับผมรูปแบบสีเขียวทั้งอันนะครับ ติดคำว่า KOBELCO อยู่ตรงกลางของตัวบูมอาร์มทั้งซ้ายและขวาก็โลโก้เห็นเด่นชัดนะครับผม Offset Boom คืออะไรนะครับ Offset Boom คืออาร์มของเขาสามารถสไลด์ไปทางซ้ายและสไลด์ไปทางขวาได้ ซึ่งทำให้ลูกค้า ไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวรถเป็นจุดเด่นเลยในการใช้งาน ที่แคบได้ดีนะครับผมเวลาลูกค้า จะสไลด์บูมไปทางซ้ายก็สามารถขุดได้เลย หรือสไลด์บูมไปทางขวาก็สามารถขุดได้เลย เช่นเดียวกัน สามารถขุดวางท่อประปานะครับผมแบบสบายๆเลย หลังคาเดิมๆของเขานะครับ สีสันสวยเลยทีเดียวนะครับ การกดตัวยกตัวลอยกำลังแรงดีเยี่ยมเลย ใบมีดนะครับ อันนี้เราถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมสภาพสวยกิ๊บนะครับ ใบมีดยังเนียนๆอยู่เลย ลูกค้าสามารถดันดินนะครับ ปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆนะครับ เวลาลูกค้า ใช้อาร์มสวิงขุดเข้าขุดออกนะครับ พื้นที่อาจจะไม่เรียบเนียน เราสามารถใช้ผานดัน ดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ให้เรียบเนียนได้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของคันนี้เลยคือไซส์ เจ็ดสิบห้า ที่มีใบมีดนะครับผม ปกติแล้วไซส์ เจ็ดสิบห้า จะไม่ค่อยมีใบมีดนั่นเอง แต่ตัวนี้มีใบมีดมาถือว่าครบครันเลยทีเดียว รูปแบบนะครับผมที่นั่งก็เป็นเบาะสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆ ลูกค้าสามารถเอนหลังได้นะครับ พนักพิงขนาดใหญ่เลย control เป็นรูปแบบ control สั้นซ้ายและขวา อันนี้เราทำการสไลด์บูมให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ สไลด์ไปทางซ้ายและก็สไลด์ไปทางขวา ใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้เราก็ test ให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง มาดูที่ control กันบ้างนะครับ ซ้ายและขวาเป็นรูปแบบ control น้ำมันนะครับ ขับง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่เคยขับหรือไม่เคยใช้งานก็สามารถนำไปฝึกในที่โล่งๆสักพักหนึ่งก็จะรู้ระบบนะครับผม ส่วนตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้าซ้ายขวานะครับผม คันเร่งก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ กดตัวยกตัวลอยทั้งสองข้างก็กำลังแรงดีเยี่ยมเลย body design ท้ายมนนะครับ ท้ายเขาจะไม่เกินขอบ track เวลาหมุนตัวนะครับ ลูกค้าสามารถหมุนตัวได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสิ่งกีดขวางต่างๆ ช่วงล่างสภาพสวยกริบนะครับ แท็กนี่ถือว่าใหม่มากนะครับ แท็กยังหนาอยู่เลยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้นานเลยสำหรับแท็กช่วงล่างของเขานั่นเอง มาดูที่ body นะครับ body ก็เดิมๆนะครับผมความคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ ดีเยี่ยม ทางด้านหลังก็เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์เดิมๆของเขาเลย ปั๊มเป็นปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้วนั่นเอง โลโก้โกเบด้านหลังก็มีมาด้วยเช่นเดียวกัน ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านล่างของตัวรถ ส่วนทางด้านขวามือก็รวมไปด้วยของเหลวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซลนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดดูแล้วก็ตรวจเช็คตรงนั้นได้เลย การ swing arm เข้า arm ออกกำลังไวเร็วแรงดีนะครับผมสำหรับคันนี้ลูกค้านะครับผมจ่ายในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับผมสองรถสวยแถมทันทีจัดส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมราคานี้ซื้อได้เลยนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ และจ่ายราคาเดียวจบได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่สำหรับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ